อ๋อนี่บันนี่เธอจะได้รถหรือยังน่ะเราต้องทำการคัดสรรรถเพื่อที่จะเอาตัวรอดนะมันเป็นรถที่แบบว่ารถใช้ชีวิตน่ะรถเอาชีวิตรอดน่ะ
ฉันว่าคันนี้น่าจะพอไหวอยู่นะชายเกิลงั้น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 
เออน่าจะพาเราเอาตัวรอดในเขาวงกตได้อยู่ใช่ไหม
น่าจะไม่ไหวหรอก
เอออ่าอ่า
เรียบร้อยเละตุ้มเป๊ะ
เออ ดูทรงแล้วไม่รอดน่ะมีใครส่งเข้ามาประกวดอีกบ้าง
เออให้ตายเถอะ ฉันก็คิดว่าคันนี้น่าจะไหวอยู่ที่แท้ก็ไม่ไหว
เอ เอฉันว่าน่าจะต้องมีคนส่งมาประกวดเพื่อที่จะให้เราเอาชีวิตรอดในเขาวงกตได้อีกนะ
โอ้ ใช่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  ถ้าอย่างนั้นเนี่ยฉันคิดว่าสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ
คือ
รถที่ทำมาจาก ทะเลน
โอ้ อ่า
พอได้ไหมคันนี้
ดูไม่ค่อย work แปลกๆมีควันขึ้นพร้อมกับกระสุนที่ร่วงรุ่งโรยร่วงโรยมาเรื่อยๆ
ฉันว่าไหวอยู่นะคันนี้
เอ้ดูทรงแล้ว
เร่งเครื่อง เร่งเครื่อง
มัน เธอขับผิดคันหรือเปล่า
ฉันว่าไม่ไหวจริงด้วยแฮะน่าจะเป็นตัวโชว์เฉย
โอ้ ล้อหน้ามันไม่หมุน ฉันยกให้โอเคน่าจะฟรีแล้ว
ๆโอ้โหมันเร่งเครื่องแล้วนะแชคก็ดูสิ
มันหมุนแค่ล้อหน้าน่ะ
ไม่เป็นไรงั้นเอาคันลำอื่นแล้วกันนี่ ล่องหน ฟ้าบ
เออ รถล่องหน
แต่ฉันว่านี้ก็ไม่ work เท่าไหร่ <laughs> ใช่ก็เราจะรอดไหมเนี่ยจากเขาวงกตวันนี้นะ
มันต้องรอดสิเอ๊ะ
งั้นก็คันนี้แล้วกันเอ็น
โอ้
งั้นแง่แง
รถโซฟา
่
เออโอ้โอ้รอดไหมน่ะโอ้โอ้โอ้รถโซฟามีไอพ่นด้วยแฮะ
ไม่รอดแฮะ
ไม่รอดอยู่ดี อ๋อนี่เธอนึกถึงรถนี่ออกไหมรถที่แบบว่าเหมือนรถแมงมุมน่ะ
รถแมงมุมเหรอ ทำยากอะชายเกิล มันจะไปทำได้ยังไงรถแมงมุมนี่ลำนี้ได้ไหม
เอะมันเป็นรถใช่หรือเปล่าเอ๊ะนั่งสิ เอ เอ้ามันอาจจะเป็นเรือก็ได้เพราะมันมีทุ่น
อู้ชายเกิลดูรับดูคันนี้สิโอ้มันติดในตัดแล้วเนี่ย โอ
โอ้ฉันว่าดูถ้ามันพร้อมจะระเบิดทุกเมื่อน่ะ
้ มันจะไปยังไงได้น่ะ
เอฉันเริ่มรู้สึกถ้ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้ามันระเบิดขึ้นมาโอ้ว่าแต่ในรถคันนั้นมันมีกล่องอะไรด้วยหรือเปล่าน่ะเหมือนมันตู้คอนเทนเนอร์ใส่อะไร เอ้ยฉันเห็นมีกล่องอยู่เต็มเลยเธอว่ามันเป็นกล่องอะไรน่ะ
โอ้ไป อุ่นอุ่น
เป็นกล่องอะไรนะกล่องเต็มไปหมดเลยใครกันที่สร้างกล่องพวก
จริงด้วยมันบรรทุกกล่องอะไรมาน่ะฉันก็ลองเคาะดูซิ
ได้เลยเดี๋ยวฉันจะลองกระโดดเคาะนะอาจจะหนึ่ง สอง สองนี่แตกแล้วหนึ่งกล่อง
เจออะไรไหม
เอ๊ะกล่องเปล่านี่นะ
ต้องตีกล่องตรงกลางชายเกิล โอ้
เออ
ลาบูบูเต้น
นี่มันรถขนลาบูบูก็ว่าทำไมล่ะ รถไม่ไปที่แท้มันหนักแน่ๆเลยน่ะ ลาบู มีคนช่วยปลดล็อกเจ้ย แต่นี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 ่ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วนี่ลาบูบูให้ตายเถอะกำลังจะเอาตัวรอดแท้ๆเลยโอ้ต้องมานั่งหนีลาบูบู ตัวสีเขียวในเขาวงกตอีกนี่มันลาบูบูมากะลองนะเอ้าใช้ก็รอดโอเคจะตายแล้วคิดว่ารอด โดนดีดขึ้นมาซะงั้น ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ทุกคนตอนนี้ชายก็ขึ้นมาอยู่บนหอคอยน่ะพอดีว่ามีคนสร้างไว้คิดว่าชายก็จะรอดไหมถ้าชายก็อยู่บนหอคอยนี้เพราะเมื่อตะกี้น่ะชายก็โดนลาบูบูจัดการในเขาวงกตไปแล้วก็เลยแบบว่าได้เกิดใหม่บนหอคอยคงเป็นเพราะบุญกุศลผลบุญที่ทุกคนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้ชายก็เลยได้แบบว่าขึ้นมาเอาชีวิตรอดบนหอคอยนี้แทนน่ะ ชึบ แต่ลาบูบูอยู่ตรงไหนแล้วนะ โอ้จะว่าไป ชายก็เริ่มรู้สึกตัวเองมีความเสี่ยงเมื่อกี้ยืนผิดที่ เอ้าบันนี่เธอกำลังมองอะไรอยู่
ฉันกำลังมองว่าเจ้าลาบูบูตัวนั้นมันคือตัวอะไรน่ะแต่ที่รู้ฉันเห็นสภาพ ของร่างชายเกิลที่อยู่บนลำมันกำแพงนั่นเนี่ยค่อนข้างที่จะ อนาถ
มันเป็นการสาธิตว่าถ้าเราแบบว่าหนีจากเจ้าลาบูบูไม่ได้สภาพเราก็จะกลายเป็นแบบนั้นเพราะฉันผ่านมันมาแล้ว
อย่างนี้นี่เองไหนลองดูซิล็อกเป้า ปั๊บปุ๊บฟิว
เอาบันนี่เธอล็อกเป้าผิดจุดหรือเปล่าเธอล็อกจะล็อกลาบูบูหรือล็อกฉันน่ะ
ล็อกเธอน่ะ
เอาไม่บันนี่ฉันว่าเธอควรจะล็อกเป้าลาบูบูนะ
อู้ไม่โดนอีกนัดนึงเจ๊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 หมด ปิ้ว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 
เออ โอ้แต่จะว่าไปบนหอคอยนี้ก็แบบดีเหมือนกันนั้นเนี่ยสูงกว่าหอคอยที่เราจะต้องวิ่งไปในเขาวงกตซะอีก
ขู่ขู่ แน่เรื่องอะไรเราจะวิ่งให้เหนื่อยนะชายเกิลเราก็อยู่ตรงนี้ก็จบแล้ว
เอ๊ะทำไมเราคิดไม่ได้ตั้งหลายเกม เกมนี้เราเพิ่งคิดได้เกมแรกอยู่ซะสูงเลยทีนี้เราก็ไม่ต้องเหนื่อยเอาตัวรอดในเขาวงกตอีกต่อไป
ถูกต้อง ใช่ และดูนี่มันนี่มีไข่ไก่ ดูนะฟึบ
เอ๊ะเธอเอาไข่ไก่มาทำอะไรของเธอ
ก็จะโยนลงไปข้างล่างแล้วให้ไก่เนี่ย มันฟักใช่ไหมฟักเสร็จเรามันจะได้ไปจิกลาบูบูไงอ่ะเชอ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 ะ อะเด แล้วมันมาฟักอะไรตรงนี้เนี่ย
เออ
ชายเกิลเธอโดนไก่จิกอยู่นะ
โอ้ ตายแล้ว เออบันนี่เธอโยนผิดน่ะ
นี่เนี่ย นี่นี่นี่จัดการให้
โอ้โอ้โอ้
โอเค
โอ้ช่วยนี่นี่นี่อุ้ย
นี่นี่ตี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 ช่วยกันตี
จะกลายเป็นไก่
โอ้โหไก่โหดไก่โหดไก่โหด
เอ เอเอไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
เออโอเคชายเกิลเธอรอดแล้ว
โอ้ โอ้ยฉันเกือบตาย
อย่างน้อยลาบูบูข้างล่าง ก็เวลาจะเข้ามาถึงเราก็จะโดนพวกไก่ก่อนหลังจากโดนพวกไก่เสร็จก็จะไปเข้ามาไม่ได้เพราะว่ามันมีน้ำแล้วก็มีกำแพงกั้นอยู่
โอ้ปังเวอร์เธอนี่แผนการด
โอ้มันกำลังเดินมาแล้วชายเกิลดูสิ
ีเออฉัน
ไม่ต้องห่วงในน้ำเรามีแพอยู่ด้วยน่ะ
โอ้ถ้างั้นเราก็เอาตัวรอดด้วยแพได้นะสิ
มันติดกำแพงเห็นไหมมันมาอ้าว
โอ้มันโดดได้ มาแล้วมาแล้วเออ้
โอ
เออบันนี่มันไม่เห็นผ่านไก่เลยไก่ไม่เห็นทำอะไรเลยนะ
ไว สงสัยไก่คิดว่าเป็นพวกเดียวกัน
เออ โอ้เธอว่าเราจะรอดไหม
ฉันว่าเรารอดนะ
ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจด้วยกันกดไลค์กับ subscribe ให้ชายโก้กับบันนี่หน่อย
เสียวมากเลยเสียวไส้เสียวไส้
เสียวไส้จริงๆเมื่อกี้แบบว่าเสียวขนลุกสู้
เว ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
โอ้ย
บัดนี้ยังอยู่บัดนี้ยังอยู่
โอ้ยชายโก้ก็ยังอยู
ฉันยังอ่ยู่ฉันยังอยู่ฟึบ
โอ้โอ้ชายเกิลก็ยังอยู่ เสียวแบบขนลุกสู้ของจริง โอ้ เฮ้ย
ชายเกิลก็ขึ้นมาบนหลังคาดีกว่า
โอ้ฉัน
เดี๋ยวมันเป็นกระจกชายเกิล ขึ้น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 ปีนเลยปีนเออแบบนั้นแหละ
เอ้ามันเป็นกระจกเองเหรอฉันก็คิดว่ามันเป็น
ใช่ใช่ เราจะเห็นข้างล่างหมดเลยดูสิ
ว้าวฉันคิดว่าเป็นหลุมพรางแล้วที่แท้มันคือโอ้
ฟับ ไง เราไม่จำเป็นต้องหนีไปไกลที่ไหนก็ได้เราอยู่บนหอคอยนี้ก็จบแล้ว
เอ้ยนั่นน่ะสิแค่นี้ก็จบแล้ว
ใช่อ้าวมันลงไปที่แพ
จบปิ๊ง เอ้ยฉันว่ามันอาจจะกำลังทำลายแผลเราหรือเปล่าโอ้ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ โอ้
ยา
โอ้รอดแน่นอนรอดแน่ว้า
ว้าย
ย
บันนี้ยังรอดอยู่บันนี้ยังรอดอยู่
จมจอม
ชายเกิลเธออยู่ไหนไอ้ เรียบร้อยโดนจัดการในน้ำน่ะ
สภาพลอยตุ๊บป่องขึ้นมาเลย เออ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 เกิดใหม่ก็เจอลาบูบูเลยนะโอ้บันนี่บันนี่โอ้ ไหนไหนตอนนี้เธอก็นอนพักอยู่นอนไปก่อนนะฉันขอวิ่งหนีก่อนนะ
เออแล้วจะไปไม่ลากฉันไปด้วยนะอุตส่าห์นอนแกล้งตายน่ะ
อ้าว อ้าวเธอนอนแกล้งตายอยู่หรอกเหรอฉันคิดว่าเธอตายจริง
ไม่จริงไปด้วยไปด้วยแจ็คเกิล
โอ้มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้โหแต่ นู่นนู่นมันขยับแล้วแจ็คเกิลจะระบูบุญน่ะ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ชฟฟฟโอ้โหดีนะที่เราวิชานินจาวิ่งบนกำแพงอะชับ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 
โอ้โอ้มันไปไหนแล้วน่ะ
ชับชับไม่รู้ที่รู้บันนี่วิ่งบนกำแพงอะชับชับ
อ้าว โอ้ย
อะชับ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 อ้ายล่วง
เลยฉันก็หล่นกำแพงแล้วช่วยช่วยอุ้ยตรงนี้ฉันก็คุ้นๆว่ามันเป็นทางตันแต่ลาบูบูเหมือนจะไม่ตามมันแล้วนะจากที่ฉันเห็นเมื่อตะกี้น่ะ
ไม่รู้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 
เพราะถ้ามันมาเมื่อไหร่เราจะได้ยินเสียงมันก่อนแบบว่าลาบูลาบูบูอะไรประมาณนี้น่ะฉันก็ร้องถูกหรือเปล่าทุกคน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้ฉันก็อยู่ไหนน่ะ
โอ้โอ้ หลงทางหลงทาง
นี่
หลงทางยังหาเจอแต่หลงเธอ
ฉันก็อยู่ไหน บันนี่กำลังส่งระเบิดซิกส่งซิก
โอ้เธอช่วยต่อให้ฉันหน่อยสิ
หลงทางยังหาจนเจอหลงกันเลยสเลบสมเกียง
แต่หลง โอ้ฉันเจอแล้วฉันเจอแล้วทางออกโอ้เธอ
สมเกียงเสียงกันเลยมันเกียงเกียงกังเกียง
เกียง
หลงอะไรไม่หลงหลงเธอ อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย โอ้โอ้ฉันว่าฉันใกล้ถึงหอคอยแล้ว
บันนี่ก็จะถึงหอคอยแล้ว
อ๋อเธอก็จะถึงแล้วเหมือนกันเหรอ
ใช่ ถึงแล้วถึงแล้วโอ้ฟฟฟฟ
หอคอยอยู่อีกไม่ไกล
จริงด้วย
โอ้แค่วิ่งอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว้เท่านั้น
โว
โอ้ฉันรู้สึกฉันได้ยินเสียงลาบูบูแวบแวบ ลาบูบูอ่อยๆ
อ้า
โอ้ โอ้เออบันนี่เธออยู่ที่หอคอยใช่หรือเปล่าเมื่อกี้โอ้เสียงมันดังขึ้น
มันน่ากลัวมากเลยนะแจ็คเกิล
อ้าวนั่นนะสิเธอโดนจัดการแค่แป๊บหนึ่งแล้วแต่หลังจากนั้นฉันก็โดนจัดการต่ออย่างรวดเร็ว ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ชายเกิลหน่อยนะโดยการกดไลค์กด Subscribe นะ
เอ้ารู้แล้วที่เราไม่รอดก็เพราะว่าทุกคนไม่ได้กดไลค์ให้นี่เอง
เพราะฉะนั้นกดหน่อยนะ โอ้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 กดหรือยังเออกดไหมกดหรือเปล่าโอ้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  เอ้ย โอ้โอ้ไม่รอดจริงๆบายนะ